สวัสดีจ้า สายสุนีย์ Channel มาแล้วจ้า พาพี่น้องเลาะเบิ่งมันเนาะจ้ะ เลาะลงเลาะเบิ่งมันมันสองเดือน มันอายุสองเดือนเนาะ มันกันหน้าปลูกได้สองเดือน ก็สิสูงประมาณสี่สิบห้าสิบเซน ละละเพื่อนๆโดยรวมเนาะ ยอดมันก็ดีอยู่ อันยอดแตกดีไปว่าหลากเดินดีเนาะจ้ะเพื่อนๆมันสำปะหลังมีราคาเด้อจ้ะปีนี้ ปลูกในงานหน้าจักสิซ้ำใดก็บ่ฮู้ก็ทดลองเบิ่ง ก็มาอัปเดตให้พี่น้องชาว YouTube เฮามาเบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะ YouTube อีสานเนาะจ้ะ YouTube เอ่อบ้านนอก ยูทูบเบอร์บ้านนอกมาหาทายแต่แบบนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆเกษตรหลังนา ส่วนนี้ก็สิมีข้าวโพดเนาะจ้ะข้าวโพดซัดแล้วก็มันสำปะหลังเนาะจ้ะ สำหรับพืชหลังนาเฮาหลังเก็บเกี่ยว ถอนมันแล้วพุ่นน่ะจังสิได้หว่านข้าวหว่านน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง สองไร่เศษๆเนาะจ้ะนี่เกือบสามไร่ ก็มาอัปเดตว่าเฮาสิได้มีรายได้ส่ำใดเนาะจ้ะของลูกชายเด้อจ้ะบ่เป็นของเจ้าของดอกจ้ะ เฮาก็มาสูกหญ้าเสียหญ้าให้ซอยเขาอยู่ นี่ล่ะจ้ะ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ มาอัปเดตเดี๋ยวสิอัปเดตเรื่อยๆเนาะจ้ะ